นิทานลูกหนัง มีนักเตะคนหนึ่งครับที่มีความสามารถมากๆนะครับตอนอยู่เชลซีหรือจะเรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกของเชลซีก็ว่าได้นะครับแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจย้ายไปทีมในฝันของเขาครับนั่นคือทีมเรอัล มาดริดด้วยค่าตัวมหาศาลใช่ครับคนที่ผมกำลังพูดถึงมีชื่อว่าเอเดน อาซาร์ อาซาร์คือนักเตะคนหนึ่งที่เก่งและมีความสามารถมากๆนะครับแต่อย่างที่หลายคนรู้ครับว่าพอเขาย้ายมาอยู่เรอัล มาดริดเนี่ยเขาพยายามที่จะดึงฟอร์มสุดเทพของเขาเหมือนตอนที่อยู่เชลซีออกมาใช้กับเรอัล มาดริดให้ได้นะครับแต่ก็เหมือนยังจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นักนะครับ คือเจ้าตัวแกเองก็คงเครียดนะครับเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยแกพยายามอย่างมากนะครับที่จะเข้ากับทีมให้ได้แต่มันก็ยังดูขาดขาดเกินๆครับและสื่อสเปนยังจัดหนักอีกโดยพาดหัวข่าวว่านี่คืออาซาตัวปลอมหรือเปล่า อาซาครับ playmaker ทีมชาติเบลเยียมฮะที่ดูเหมือนกำลังจะเจอกับเส้นทางที่ไม่สบายนักครับในช่วงการเริ่มต้นกับเรอัล มาดริดและโดนสื่อสเปนวิจารณ์อย่างหนักครับ รายงานของอาร์ตครับสื่อชื่อดังประเทศสเปนครับได้บอกว่านี่ไม่ใช่อาซาตัวจริงโอ้โห คำค่อนข้างแรงนะฮะแรงมากๆมาดริดกำลังรออาซาตัวจริงอยู่ ซึ่งในเกมกับแอตเลติโกมาดริดครับปีกทีมชาติเบลเยียมได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะฮะแต่ตลอด 77 นาทีเขาก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมออกมาได้ครับรวมถึงหลายๆเกมนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วครับว่าเราก็พยายามดูอาซาเล่นกับมาดริดเนี่ยมาตลอดนะครับแต่บางเกมก็ยังขาดขาดเกินๆถึงแม้จะมียิงได้บ้างนะครับแต่ว่าคือฟอร์มเทพของเขาเหมือนตอนที่อยู่เชลซีเนี่ยยังไม่กลับมานะครับนั่นคือปัญหาที่เจ้าตัวเครียดมากๆครับ ซึ่งมันแปลกไงครับเพราะว่าอาซาเนี่ยถือว่าได้ชื่อเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับยุคก่อนย้ายมาเรอัล มาดริดและเหตุใดเขาถึงมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเช่นนี้เมื่อย้ายมาอยู่เมืองสเปนครับ ปัญหาด้านความฟิตครับ อาซาเนี่ยไม่เคยถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่มีความฟิตที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับถึงแม้ตอนอยู่เชลซีก็ตามแต่ด้วยความที่ตอนอยู่เชลซีเนี่ยเขาเทพมากๆครับคนอื่นเลยอาจจะไม่ได้ว่าอะไรนะครับและแกยังชอบกินอาหาร junk food ครับ พอมาอยู่เรอัล มาดริดเนี่ยเลยอาจจะทำให้เครียดและกังวลทำให้งัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้นะครับรวมถึงความฟิตที่อาจจะไม่เต็มร้อยอาจจะไม่ใช่แบบนักบอลที่ฟิตกล้ามแน่นอะไรขนาดนั้นนะฮะเลยทำให้เครียดแล้วก็ดึงฟอร์มออกมาไม่ได้นะครับ สโมสรใหม่ครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับตอนสมัยอยู่เชลซีเนี่ยแกเนี่ยเป็น main หลักของทีมครับเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในเกมรุกครับจะโค้ชคนไหนที่เข้ามาคุมเชลซีก็ตามเนี่ยก็ต้องให้แกเป็นตัวหลักในการทำลายคู่แข่งคู่ต่อสู้ในเกมรุกครับและเชลซีมักจะให้โอกาสในการเล่นอย่างอิสระครับคือจะเล่นยังไงก็ได้จะวิ่งไปตรงไหนเชื่อมเกมยังไงคุณเอาไปเลยคุณเล่นไปเลยครับบางจังหวะก็ใช้ความสามารถตัวเองเนี่ยเข้าไปยิงประตูหรืออะไรก็ตามนะครับแต่เรอัล มาดริดครับ บอลส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ตรงกลางครับก็เลยทำให้อาซาเนี่ยไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากนะครับและยังเสียอิสระในการเล่นอีกด้วยครับหนำซ้ำยังมีนักเตะที่เป็นเหมือน pop star หลายคนนะครับก็เลยทำให้มันไม่ได้อิสระเหมือนตอนที่อยู่เชลซีครับไม่ได้เป็นเดอะแบกเหมือนตอนที่อยู่เชลซีเลยทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเล่นได้ไม่อิสระมากนัก สูญเสียความมั่นใจครับข้อนี้สำคัญนะครับแน่นอนครับใครจะไปคิดว่าคนที่เก่งอย่างอาซาเนี่ยหรือเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะต้องมาพบเจอกับคำว่าสูญเสียความมั่นใจฮะ และตอนอยู่เชลซีเนี่ยเราแทบไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้อิสระในการเล่นด้วยก็จริงครับจึงไม่ค่อยมีความมั่นใจหรือจะพูดว่าความมั่นใจเนี่ยค่อยๆหายไปก็ได้ครับ ไหนจะต้องมาเล่นกับทีมใหม่ทีมในฝันเจอเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆรวมไปถึงการรับใช้ไอดอลของตัวเองครับนั่นก็อาจทำให้ความมั่นใจเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับเลยเกิดเป็นปัญหาที่ฟอร์มยังออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่มากนักนะครับ ความคาดหวังทั้งมวลนะครับคืออาซาแกย้ายมาเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวใช่ไหมครับแต่เมื่อได้ชื่อว่าเป็นนักเตะระดับ world class แฟนบอลก็มักจะคาดหวังเสมอครับเพราะอยากให้นักเตะคนนี้เป็นไอดอลที่เก่งและยิ่งอาซาสร้างโปรไฟล์มาดีขนาดนี้ครับแฟนบอลเรอัลมาดริดก็ยิ่งคาดหวังมากเท่านั้นครับยิ่งเรอัลมาดริดครับเคยมี Ronaldo อาซาจึงถูกเปรียบเทียบว่าอยากให้เป็นแบบนั้นครับนั่นคือช่วงแรกๆที่อาซามาอยู่เรอัลมาดริดนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หลายๆอย่างมันเริ่มจะดีขึ้นครับโดยมีข่าวออกมาว่าซีเนดินซีดานครับโค้ชชาวฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดครับ คือเผยมาว่าประทับใจฟอร์มการเล่นของเอเดนอาซาช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มประทับใจนะครับเพราะว่าเอเดนอาซามีส่วนร่วมในการชนะหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับซีดานยังเปิดใจเกี่ยวกับผลงานของอาซาครับโดยบอกว่า อาซาเนี่ยทำผลงานได้ดีเยี่ยมพวกเขาเนี่ยเข้าเล่นบอลหนักเสียบหนักค่อนข้างน่ากลัวเขาดีใจที่อาซาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและไม่มีอะไรต้องกังวลเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเราก็แฮปปี้เช่นกันครับ นั่นดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนชาวเรอัลมาดริดนะครับหรือว่าแฟนบอลที่คอยเชียร์อาซามาตลอดนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันครับว่าตลอดที่อาซาย้ายมาอยู่เรอัลมาดริดเนี่ย ค่อนข้างที่จะกังวลเครียดจนทำให้ฟอร์มเนี่ยเล่นออกมาไม่ดีแต่สุดท้ายครับอาซายังต้องเจอบททดสอบอีกมากมายนะครับถ้าเขายังสู้และพร้อมจะลุยไปชนเป้าหมายที่ตั้งไว้วันหนึ่งอาซาคนเดิมของเราจะกลับมาครับ แล้วเพื่อนๆว่าไงกันบ้างครับคิดว่าอาซาจะกลับมาคืนฟอร์มเทพได้ไหมครับมาร่วมแชร์กันใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับและขอฝากช่องนิทานลูกหนังนะครับที่จะนำเรื่องราวที่แสนอบอุ่นมาเล่าให้พวกท่านได้ฟังกันขอบคุณมากๆนะครับ